จับคู่เร็วๆให้เวลานับหนึ่งถึงห้าต้องจับคู่เสร็จนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นั่งลงค่ะไปยืนยืนใช่นั่งลงยืนยืนจับคู่กันได้ยังใครไม่มีคู่ยกมือขึ้น อ่ามีเอาถอยห่างกันแล้วหันหน้ามาหาครู หันหน้ามาหาครู ถอยห่างกันแต่ละคู่ถอยห่างกัน นะคะ อ่าเราจะมาเล่นเกม ฝึกสมาธิ ใครไม่ฟังครูคัดออกค่ะ อ่ะดู นะคะ เคยเห็นหลายห้องเล่นแล้วใช่ไหมคะ อ้าวคุณครูก็เคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งเพลง มือนะคะหนึ่งสองสามฟังก่อน มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือได้ไหมคะ ได้เอาหันหน้าเข้าหาคู่ของตนเองนะคะหันหน้าเข้าหาคู่ของตนเองฟังกติกานะคะ นอกจากนักเรียนจะต้องฝึกสมาธิมือของตนเองให้ได้แล้วนักเรียนต้องเป็นคนที่ตาไว นะคะตาไวมองดูว่าเพื่อนเราทำผิดไหมถ้าเราเพื่อนทำผิด นั่งลงมานั่งที่โต๊ะตัวเองได้เลยนะคะอ้าวหนึ่งสองสาม